ในราคาซื้อมาสองร้อยนะครับผม เนี่ยซื้อทีวีมาเนี่ยเหล็กเหล็กนี่ก็ประมาณสิบ สี่สิบห้าโลนะครับเหล็ก หลังทีวีครับนี่ก็เป็นพลาสติกกรอบ ส่วนบอร์ดนี่ รู้กันดีนะถ้าคนเล่นบอร์ดครับ ตัวนี้โลนึงก็แพงอยู่ครับ แพงเท่าไหร่อยู่ที่คุณขายให้ใครด้วยนะ แต่ก็แพงแพงกว่าปกตินะมันอยู่ที่ชิปตัวนี้ อยู่ที่บอร์ดฮาร์ดดิสก์นะนี่เลขฮาร์ดดิสก์ ผมซื้อผมก็ซื้อโลละหกสิบบาทครับเนี่ย ก็แพงอยู่ได้อยู่นะ เป็นมิเนียมเป็นเสื้อปีเนียมใหญ่นะเนี่ย ปีเนียมตรงกลางเป็นปีเนียมใหญ่นะครับ แกะผมก็มีอุปกรณ์แกะนี่อุปกรณ์แกะผม ครบหมดแล้ว ตัวนี้ตีไปสักห้าสิบบาทแล้วกันอ่าซื้อมาสองร้อยเมื่อกี้ เหล็กนี่ก็ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ พลาสติกกรอบสิบบาท เป็นร้อยหกสิบ เนี่ยแต้มทอง เอาไปทำเองนะครับเนี่ยอันนี้เก็บไว้ทำเอง ที่บ้านไปบ้านไปทำเอง ตีไปสองร้อยแล้ว นี่ครับกำไรก็ได้ประมาณนี้ เนี่ย นี่ครับกำไรที่นั่งแกะ จ่ายค่าแรง จ่ายค่าแรงก็ อันนี้น่าจะเป็นบอร์ดรองซีครับ จ่ายค่าแรงก็บอร์ดรองซีไปตัวหนึ่ง นี่กำไรเหลือแค่นี้ครับ อันนี้ power น้ำตาลนะเนี่ย power น้ำตาลยังไม่พอจ่ายค่าแรงครับไม่ได้แค่บอร์ดรองซีเนี่ยเราเหลือไว้ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นร้อยนะ แกะสามสี่ตัวเมื่อกี้ได้เป็นร้อยครับก็ได้กำไรร้อยกว่าบาทเนี่ย ก็นั่งทำอยู่ชั่วโมงนึงเนี่ย มันเป็นงานเสริมครับท่านท่านเอ่อพวกพี่ท่านใดๆเนี่ย มีเข็มมีกระจกนี้เราแกะไว้ทำเองนะแกะไปทำที่บ้านเองนะครับ ไม่ได้ขายให้ใครนะผมไม่ได้ขายผมให้ดูเฉยๆ พวกเนี้ย เออ เนี่ย หลายคนอาจจะอยากได้ ก็จะเก็บไว้นะครับนี่ก็ เคลือบทองเท่านั้นแหละครับ อันนี้ก็ดูเอานะครับถ้าจะทำก็เนี่ยมันก็จะเหลือประมาณนี้ครับ มันก็พอได้ร้อยกว่าบาทแกะอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ก็ได้ร้อยกว่าบาทมันเป็นงานเสริมนะครับผมอย่าไปคิดมากว่าคุณต้องแกะได้พันหนึ่งสองพันโอ้ไม่มีหรอกครับ เนาะ ทำดูครับทำดู